ยายหนึ่งสองสามนะอึ๊บไปไปยายไป คุณยายรอแป๊บนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับพี่
ไม่จบมสาม เรียนได้ที่โหล ฉันรับเธอเข้าทำงาน
ฮะ คุณ คุณรับผมเข้าทำงานเหรอครับ
ใช่ ก็คุณดูโง่ ซื่อบื้อ สกปรก แล้วคงนิสัยดีละมั้ง
ยายรีบเดินดิผมรีบ ยาย โอ้ย
ยาย ยายหนึ่งสองสามนะอึ๊บไปไปยายไป โอเคยาย คุณยายรับแป๊บนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
พี่เป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับพี่เป็นไรไหมครับ
พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ครับไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรครับ
เอาเอายาย คุณยายสปีดวะ แต่ผมเห็นคนก่อนหน้าผมเนี่ยจบจุ
ห้าสิบล้าน
เอา อะไรวะ
ฉันจะรับนายเข้าทำงาน และให้เงินห้าสิบล้าน
ฮะ ห้าสิบล้าน นี่ คุณคิดอะไรกับผมปะเนี่ย ผมไม่เอาหรอกนะเดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าผมเป็นแมงดาของผู้หญิงกินอะ
อะไรของคุณ ฉันให้คุณมาทำงานนะไม่ได้อยู่เฉยๆ ใครจะไปคิดต่ำๆแบบนั้นล่ะ จะเอาหรือไม่เอาถ้าไม่เอา ฉันจะไม่รับนายเข้าทำงาน
แล้วคุณจะให้ผมทำอะไรล่ะครับ สายนี้มันยังไงวะเนี่ย
ไอ้นี่มันใส่เสื้อราคาแพงซะด้วย สงสัยจะเป็นพวกมีเงิน แต่โง่อะ คัพเค้กเดี๋ยวผมเข้าไปหานะ
คัพเค้ก อย่าบอกนะว่า
อย่านะเทพชัย
อยู่นิ่งๆสิจ๊ะเทพชายเนี่ยคิดถึงคัพเค้กนะ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย คุณจะทำอะไรแฟนผมอะ
ฮะแฟน
ใช่ เขาชื่อบักปูด เขาเป็นแฟนฉัน
ไม่จริงอ่ะคุณไม่มีทางคนซื่อบื้อแบบนี้มาเป็นแฟนหรอก
แล้วทำไมฉันจะเอาไม่ได้ถึงเขาจะดูซื่อบื้อแต่เขาก็เป็นคนดี ไม่เหมือนคุณเลวยันหน้าตา
เชิญคุณออกไปคุยคนเดียวหน้าบริษัทนะครับอย่ามาทำความเดือดร้อนให้บริษัทแฟนผมเลย
แล้วมึงเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาไล่กูฮะ
หรือจะให้ฉันแจ้งเจ้าหน้าที่จับตัวคุณออกไปข้างนอกฮะ
เอ่อ คุณโอเคใช่ไหมครับคุณคัพเค้ก คุณจะให้ผมมาแสดงละครแค่นี้เหรอครับ
ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกค่ะ คุณจำได้ไหม เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ คุณช่วยคุณยายคนหนึ่งไว้
คุณยายรับแป๊บนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ายาย
ยายคนนั้นน่ะ ก็คือทวดฉันเอง เขาเป็นอัลไซเมอร์ชอบหนีออกจากบ้าน ถ้าหากคุณไม่ช่วยในวันนั้น ฉันคงหาคุณยายไม่เจอแน่ๆ ที่จริงแล้วฉันตามหาคุณมาตั้งนานแล้วล่ะ เพื่อจะตอบแทนคุณ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ